สวัสดีครับ ผมโอ๊ตนะครับ Honda วิ่งอุดรธานี วันนี้ผมจะมาขอแนะนำการใช้งานรถ CBR 650F ตัว 2017 ตัวล่าสุดนะครับตัวนี้มาครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ตัวนี้ CBR 650F เนี่ยกุญแจจะให้มาเป็น กุญแจ shift นะครับ2ดอก shift จะเป็นระบบ EMO นะครับ ตัวนี้ จะในส่วนของ EMO เนี่ยจะสั่งจากที่น้ำมัน ถ้าเป็นกุญแจปกติทั่วไปเนี่ย จะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำหาย1ดอก ปั๊มใหม่ดอกหนึ่งจะอยู่ที่ 1,000 ประมาณ 1,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเราทำหาย2ดอกไม่มีกุญแจ master เลยเนี่ย จะต้องเปลี่ยนของระบบใหม่ซึ่งอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับผม ทีนี้การล็อกคอนะครับ ให้เราบิดคอมาแล้วก็กดลงนะครับ กดลงเปิดล็อกคอบิดล็อกคอบิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับผม ต่อมาเข้ามาส่วนของมือเบรกมือเบรกของ CBR 650F เนี่ยจะเป็นแบบปรับระดับได้นะครับ สามารถปรับได้จะอยู่ที่ 5 ระดับ 6 ระดับนะครับ ถ้าอยู่ที่เบอร์ 1 จะแข็งนะครับ ถ้าเราจะปรับให้กลางออกมาหมุนมาที่ตามเลขต่างๆนะครับ ถ้าอยู่ที่เบอร์ 6 นะครับ จะอ่อนนะครับ อันนี้แนะนำตั้งไว้ที่ 3 นะครับ ตามค่าโรงงานไว้ก่อนนะครับ การสตาร์ทรถ ถ้าเราบิดกุญแจขึ้นมา ปิด off ถ้า off อยู่เนี่ยยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ แต่สามารถเปิดไฟลงเลี้ยวไฟเลี้ยวได้นะครับ บิดตรงบิดแตรได้นะครับ การสตาร์ทรถให้กด on แล้วรอให้ไฟเครื่องยนต์ดับ นะครับ ไฟตัวนี้ดับนะครับ พอดับปุ๊บให้เรากดสตาร์ทโดยที่ไม่ต้องบิดคันเร่ง แบบนี้นะครับ ดับเครื่องกด off แล้วก็บิดกุญแจ อันนี้คือในส่วนของการเปิดปิดสวิตช์นะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เข้ามาฝั่งซ้าย รถคันนี้รับประกันเครื่องยนต์ให้2 ปี warranty นะครับ แต่ส่วนที่ไม่ประกันก็คือชุดคลัตช์ พยายามอย่าไปปรับแต่งตัวตั้งคลัตช์เองนะครับ เพราะถ้าเกิดคลัตช์ตึงไปหรือหย่อนไปทำให้คลัตช์ไหม้มา จะไม่อยู่ใน warranty นะครับผม ต่อมารถคันนี้บิดกุญแจขึ้นมา ไฟตาติดเลยนะครับ ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับผม ต้องการเปิดไฟสูงนะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟสูงนะครับ กดยกเลิกกดลงมา ตัวนี้จะเป็นไฟสูง จะเป็นปุ่มกดนะครับผม ตัวนี้ เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ ไฟฉุกเฉินเนี่ยสามารถบิดกุญแจดึงออกยังทำงานได้ปกตินะครับผมยกเลิกกดปิดได้เลยครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจอดอยู่ไม่มีกุญแจเสียบอยู่เนี่ยมากดปิดไหมไม่ติดนะครับผม การจะเปิดทุกอย่างได้ต้องมีกุญแจเปิด on ถึงเท่านั้นนะครับ ต่อมา ปุ่มนี้เป็นแตรครับ เป็นแตรนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ ยกเลิกกดตรงกลางไฟเลี้ยวขวายกเลิกกดตรงกลางนะครับ ทีนี้เข้ามาตัวของหน้าจอนะครับ ตรงนี้หน้าจอ รถตัวนี้เป็นในส่วนของมาตรวัดของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถใหม่ในช่วง run-in 1,000 กิโลเมตรแรก แนะนำให้ใช้รถพยายามอย่าใช้รถเกิน 6,000 รอบนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 125 นะครับ ในช่วง 1,000 โลแรกนะครับผม ต่อมาในส่วนของด้านขวาก็เป็นเวลาด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็น total กิโลเมตรรวมโหมดต่างๆนะครับ การดูโหมดจะเปลี่ยนโหมดหน้าจอดูให้เรากดปุ่มด้านซ้ายนะครับ จะมาที่ trip A จับระยะ trip B จับระยะ แล้วก็กิโลเมตรต่อลิตรการใช้งานนะครับ เอเวอเรสอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน ลิตรเราใช้ไปแล้วกี่ลิตร ทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้จะจับอยู่ที่ trip A นะครับ ถ้าเรามีการ reset trip A ถ้าเราจะ reset ถ้าเรากดปุ่มด้านขวา ถ้าเรา reset กดค้างไว้นะครับ ทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์หมดนะครับ เริ่มต้นจากไอ้ trip A นะครับผม ต่อมา อย่างเราเห็นครับ เวลาไม่ตรงทำไงดี กดสองปุ่มกันแบบนี้นะครับ พอกระพริบนะครับ กระพริบเสร็จปุ๊บให้เรากดด้านซ้ายนะครับ มันจะเปลี่ยน 24 กับ 12 นะครับ AM กับ PM นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ตั้งเป็น 24 ไว้ให้นะครับ ตอนนี้เราพอได้ AM ไอ PM เสร็จปุ๊บให้เรากดเปลี่ยนไปโหมดต่างๆ ตรงนี้ครับ กระพริบที่เข็มชั่วโมงนะครับ พอกระพริบปุ๊บให้เรากดเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 15 นะครับ 15.38 นะครับ พอได้ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเรากดเปลี่ยนมานาทีครับ ตัวนี้ เรากดค้างเลยก็ได้นะครับผมเรากดทีละครั้ง ครับ 6 7 8 นะครับ พอได้ปุ๊บ กดอีกครั้งหนึ่ง3ขีดนี้คืออะไรครับ ความสว่างหน้าจอ ขีดเดียวสว่างน้อยนะครับ3ขีดสว่างมาก กดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง trip A on off อันนี้เดี๋ยวเปิด on ไว้ให้นะครับผม ตัวนี้ on ตัวนี้คืออะไร คือระบบการเปิดปิดไฟ HIS ก็คือระบบกุญแจชิปนะครับ ถ้าเราปิด off บิดกุญแจ ไฟตัวนี้จะไม่กระพริบนะครับ แต่ถ้าเรากด on บิดกุญแจ ไฟ HIS ตัวนี้ จะกระพริบ 24 ชั่วโมง นับจากเราดับสวิตช์ลงนะครับ ถ้าเกิน 24 ชั่วโมง ไฟตัวนี้จะหายไป นะครับผม และตัวนี้จะเป็นไฟบ่งบอกถึงการใช้งานของกุญแจด้วยว่าเป็นกุญแจแท้ไม่แท้ ถ้าเป็นกุญแจแท้เราบิดขึ้นมา ไฟต้องดับลง ถ้าเป็นกุญแจปลอมไฟจะไม่ดับลงครับหรือกุญแจเสื่อมสภาพเราใช้งานนานๆไปก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาเข้ามาในส่วนของหน้าจอตัวนี้เกียร์ว่างมันก็จะหายตอนเราเข้าเกียร์สตาร์ทนะครับตัวนี้ต่อมาไฟน้ำมันเครื่อง มันก็จะหายไปตอนเราสตาร์ทรถแต่ถ้าไม่หายมันติดอยู่มีอยู่2อย่างครับ1น้ำมันเครื่องแห้ง2น้ำมันเครื่องหมดสภาพให้รีบกลับมาเข้าศูนย์นะครับน้ำมันเครื่องหมดสภาพเนี่ยเกิดจากรถเราจอดนานหรือใช้งานน้อยอย่างเช่นการเข้าระยะ 1,000 โลแรกนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติจะใช้ถึง 1,000 โลไม่ถึงก็ช่างนะครับภายใน3เดือนเราต้องเข้ามาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คระยะในรอบปีก็คือ 6,000 โล 1,000 โลแล้ว 6,000 ในระยะตัวนี้ถ้าภายใน1ปีไม่ถึง ครบ1ปีให้เข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ถึง 1,000 โลก็ได้ครับ ต่อมาครับไฟตัวนี้คือไฟเครื่องยนต์หรือไฟหัวฉีดนะครับ ถ้าเกิดมันติดอยู่ระหว่างเราขี่อยู่ให้สันนิษฐานว่าระบบไฟไม่สมบูรณ์ ให้รีบกลับรถเอาออกมาเข้าศูนย์นะครับผมต่อมาสำคัญหน่อยไฟตัวนี้ครับไฟความร้อนหม้อน้ำ ถ้ามันติดอยู่เนี่ยถ้าเราสตาร์ทรถแล้วหายไปเนี่ยคือปกติ แต่ถ้าเราขี่ไปแล้วมันเกิดติดระหว่างทางให้รีบจอดพักรถ แล้วเช็คระดับน้ำดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่บอกวิธีเช็คดูนะครับผม ต่อมาตัวนี้ไฟ ABS ไฟ ABS เนี่ยจะหายไปต่อเมื่อ เราสตาร์ทรถและวิ่งด้วยความเร็วเกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป 7 8 9 ถึง 10 ปุ๊บมันก็ดับไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราวิ่งความเร็วไม่ถึงมันจะไม่ดับ แต่ถ้าเกิดมันเราขี่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปปุ๊บ มันดับไปแล้วเราขี่มาจอดมันจะไม่ติดมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดมันติดอยู่ระหว่างเราขี่เนี่ย แสดงว่ามีปัญหาแล้ว อย่างเช่นอาจจะเกิดปัญหาเช่นสาย ABS ขาดหรืออาจจะมีปัญหาเกิดระบบเบรกซึ่งถ้าไฟ ABS กระพริบระหว่างเราขี่ ให้ระวังเบรกตัวนี้ระบบ ABS ไม่ทำงานฉะนั้นถ้าเราเบรกแรงเราอาจจะลากได้นะครับผม มาครับนี้ต่อมา น้ำมันนะครับผม ตัวนี้ CBR 650F เนี่ยสามารถเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นที่แก๊สโซฮอล์95นะครับกับเบนซินเพียว2ตัวนี้เท่านั้น ซึ่ง ในส่วนของตัวนี้ที่ไม่รองรับก็คือ E20 E85 ไม่นำให้เติมนะครับผมตัวนี้ ต่อมาเราปิดทางเรากดลง ดึงออกได้เลยนะครับต่อมาครับผมมาทางนี้มานะครับตัวนี้วิธีเปิดเบาะนะครับเปิดเบาะให้เราเสียบกุญแจเข้ามาที่รูนี้ เสียบกุญแจปุ๊บบิดกุญแจจับเบาะข้างขวา จับแบบนี้ ดึงถอยหลัง นะครับผม ดึงถอยหลังมาปุ๊บใต้เบาะนี้ตัวนี้เป็นเอกสารได้นะครับ
พี่ทะลุแคมเปญต้องรีบ
เอกสารปุ๊บตัวนี้เป็นที่ห้อยของ นี่ครับห้อยของได้ห้อยของไม่ได้นะครับ ต่อมาตัวนี้สามารถเป็นที่ล็อกของนะครับใช้ได้ ถ้าไม่ใช้เราสามารถถอดออกได้นะครับแบตเตอรี่ของ CBR 50F ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่เป็นแบบแบตแห้ง ก็คือ ไม่มีน้ำกลั่นให้เติมให้เช็คนะครับ มีอย่างเดียวคือถ้าเราเผลอเปิดกุญแจทิ้งไว้หรือใช้งานจนแบตเตอรี่หมด เราต้องเอาไปชาร์จ ถ้าชาร์จไม่เข้าซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ประแจไขควงของรถต้นนะครับ นี่การปิดเบาะครับ จะมีเฟืองอยู่3ตัว 1 2 3 ให้เราเข้ากับล็อกนี้นะครับ การวางเบาะลง เราวางลงนะครับ แบบนี้ อย่ากดลงนะครับ ให้ไปข้างหน้าแบบนี้ จะดังแก๊กไม่แก๊กก็ช่างแต่ลองจับดูนะครับ มันจะได้ไม่ได้ นี่ต่อมาครับผม ตัวนี้ คือการขนาดลมยางมาตรฐานของตัวรถจะติดอยู่ที่บังโซ่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่หน้า 36 หลัง 42 นะครับ ยางตัวนี้ของ CBR 50F เนี่ย เป็นยาง tubeless ไม่มียางใน ถ้ายางรั่วมีอยู่ 2 วิธีครับในการปะ 1 แทงหนอน 2 เติมร้อนนะครับ สามารถทำที่ศูนย์ได้นะครับผม นี่ต่อมาครับผม ในส่วนของการเช็คระดับน้ำยาหม้อน้ำดูเส้นนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ไม่มากกว่าขีดบน รถตั้งตรง แล้วก็รถใช้งานแล้วพักรถ 5 นาทีนะครับผม ส่วนน้ำมันเครื่องแบบนี้ครับผม บิดตัวนี้ นะครับ ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ไม่มากกว่าขีดบน รถตั้งตรง แล้วก็รถใช้งานแล้วพักรถ 5 นาทีนะครับผม อันนี้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาครับผม รถยาง 50F เราสามารถพับกระจกแบบนี้ได้เลย นะครับ ตอนเราจอดในห้างหรือจอดในที่คับขันก็ทำแบบนี้ได้กางออกมาได้เลยครับแบบนี้ แล้วก็ต่อมา รถ CBR 50F ถ้าเราสตาร์ทรถ แล้วเราลืมเอาขาตั้งขึ้น เข้าเกียร์ มันจะตัดนะครับ ฉะนั้นถ้ารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ย ให้ดู2อย่างก่อนนะครับ 1ก็คือในส่วนของขาตั้ง และ2ก็คือในส่วนของเกียร์ว่างไหมทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับผม อันนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้นของรถ CBR 50F นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ